ถ้าอธิบายว่าทำไมเราถึงมีน้ำขึ้นน้ำลง ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่จะอธิบายได้ผิด วันนี้มาดูกันนะครับว่าคำตอบจริงๆแล้วมันคืออะไร ผมเชื่อว่าคนส่วนใหญ่จะตอบว่าน้ำขึ้นน้ำลงก็มาจากการที่พระจันทร์ดึงน้ำในทะเลขึ้นมา ซึ่งก็ไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์น้ำขึ้นน้ำลงมาจากแรงโน้มถ่วงของพระจันทร์ก็จริง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันซับซ้อนกว่านั้น ลองคิดดูนี้นะครับ สมมติว่าผมอยู่บนโลกกับอยู่บนอวกาศ แน่นอนตอนที่ผมยืนอยู่บนโลก แรงโน้มถ่วงจะมากกว่าตอนที่ผมยืนอยู่ที่อวกาศ แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่อาจจะคิดไม่ถึงก็คือแรงโน้มถ่วงจริงๆแล้วในตัวเราจากเท้าไปที่หัวก็ต่างกันเช่นกัน ถ้าเราไปดูที่แรงโน้มถ่วงที่มาจากพระจันทร์ถึงตัวเรา เราจะเห็นว่าพระจันทร์ดึงหัวของเราด้วยแรงที่มากกว่าเท้าของเรา เพราะว่าหัวของเราอยู่ใกล้กับพระจันทร์มากกว่า ซึ่งแน่นอนแรงนี้ก็จะทำให้ตัวเรายืดขึ้นนิดนึงสำหรับคนเราแรงนี้ไม่สามารถวัดได้เพราะมันอ่อนแอมาก แต่ว่าเมื่อเราขึ้นไปที่ระดับของโลก แรงนี้ถือว่าสำคัญมาก เราลองมาคิดถึงน้ำทะเลในโลก น้ำทะเลในฝั่งที่อยู่ใกล้พระจันทร์ที่สุดกำลังถูกดึงไปหาพระจันทร์ด้วยแรงที่มากกว่าน้ำทะเลที่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม ซึ่งแปลว่าน้ำทะเลจะยืดออกมาในทิศทางที่ชี้ไปที่พระจันทร์ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ตอนที่เรามีทะเลที่ถูกยืดออกมาแล้ว ข้างใต้ทะเลนี้โลกมันยังหมุนอยู่ ซึ่งแปลว่าตอนส่วนที่ยืดออกมา มันผ่านเรา เราจะเห็นว่าน้ำทะเลในส่วนนั้นมันสูงกว่าปกติหรือว่าน้ำขึ้น และเช่นกันตอนที่เราหมุนไปอีก เก้าสิบ องศา เราก็จะอยู่ในจุดที่น้ำต่ำที่สุดหรือว่าน้ำลง จริงๆแล้วพระจันทร์ไม่ใช่อย่างเดียวที่ทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลง พระอาทิตย์ของเราก็มีส่วนร่วมเหมือนกัน แต่ว่าแรงจากพระอาทิตย์จะน้อยกว่าของพระจันทร์เพราะมันอยู่ไกลกว่า จริงๆแล้วน้ำขึ้นน้ำลงก็มีอีกหลายอย่างมาเกี่ยวข้อง อย่างเช่น รูปร่างของชายหาดหรือว่าภูเขาที่อยู่ไกลๆ ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูนะครับ